โชว์ครับ พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายคอนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ เอาพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเล่นทางขอนแก่นนะครับ ไอพี่น้องทาง FC ทาง ไต้หวันบ่ครับโทรทักเฟซผมไปนะครับ ว่า มาถ่ายคอกน้องบีมให้แน่พะนะว่ามาถ่ายให้เบิ่งแน่พะนะ เพิ่นว่านะครับเพิ่นว่า บ่ได้ซื้อควายนำ ได้เบิ่งก็เอาดอกว่าซั่นโอ้ยกระเทือนให้ก็อุดหนุนเพิ่นแน่หัวหน้า จักตัวสองตัวแน่พ่อน้องนุ่งเขามีกำลังใจหาควาย มาสู่พี่สู่น้องเฮาแน่นะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นครับน้องบีมนะครับตามคำเรียกร้องของ FC คือเก่าล่ะพี่น้องเฮาจังซี่ล่ะควายงามคนก็งามเอามาหัวใจกับเจ้าของเพิ่นซะก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ
จ้าซื้อบีมเด้อจ้า
น้องบีมเนาะ
แม่นจ้า
ที่อยู่เฮาครับ
จ้าที่อยู่กับอยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
นี่สาวงามเมืองขอนแก่นพี่น้องเฮา งามพร้อมนะครับเก่งพร้อม พุ่นน่ะ เบิ่งวัยรุ่นยุคใหม่นะครับเบิ่งเอาพี่น้องเฮา นี่นะครับเพิ่นสร้างอาชีพให้เจ้าของนะครับบ่ได้ว่าเป็นลูกจ้างผู้อื่นนะครับเฮ็ดเป็นอาชีพเจ้าของ มีควายเลี้ยงควายนะครับมีพี่น้องมามักมาหักมาหอมก็แบ่งปันเพิ่นไป มื้อนี้แบ่งปันมีตัวที่แบ่งที่เปิดราคาจักตัวน้องบีม
มื้อนี้มีอยู่4โตเด้อจ้า
4ตัวเนาะ
แม่นจ้า
เอาเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไปนะครับ
จ้าเบอร์โทรกับ082 679
082679
1523จ้ะ
1523
จ้า
พี่น้องถ้าภาพมันสั้นๆเคลื่อนไหวการกับผมก็ขอโทษขออภัยไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นไงล่ะมันสั้นน่ะนะ <laughs> มาเห็นน้องบีมแล้วสั้นพี่น้องเฮามันสั้นนี่นะครับโอ้ย4ตัวนะครับเนาะ
จ้า
เอาเบอร์โทรที่ให้ไว้นี่เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์บ่
แม่นจ้าทางติดต่อไลน์ก็ได้จ้า
ครับ ได้การขนาด นั่นละอันไอ้ผู้อยู่ไต้หวันนั่นเห็นบ่น่ะเบอร์ไลน์เขานั่นน่ะเขาให้ไปนั่นน่ะ <laughs> ทักมาซื้อควายน้ำเขา นี่นะพี่น้องครับหยอกหยอกกันเซลกันเด้อพี่น้องเด้อเว้าเหรียญเว้าหัวกันไปนะครับนี่สี่ตัวเนาะ
จ้า
เอารายละเอียดตัวแรกเป็นได้ครับราคาเพิ่น
ตัวนี้ราคาเปิดไว้ที่ 105,000 บาทจ้ะ
105,000 บาท
แมนจ้ะ
อ๋อมันคือสูงสิเพียงคนเหรอบีม
ตัวนี้สูงอยู่ที่142บวกลบจ้ะ
ควายสาวตินี่
แมนจ้ะเป็นสาวทองแรกจ้ะ
สาวทองเราท้องแล้ว
แมนจ้ะทองแล้วจ้ะ
โอ้สาวทองแรกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สูง142บวกลบเนาะ
แมนจ้ะ
นี่พี่น้องเฮาใส่พอได้ไปเฮ้อ
ใส่พอเจ้าไม้จ้ะ
ไม่เขาใหญ่เนาะของนี่ละนี่ฟาร์มจักเดือนละครับในท้องเพิ่น
แมนจ้ะ 2 เดือนกว่าแล้วจ้ะ
ตรวจไปครับ
ตรวจแล้วจ้ะอัลตราซาวด์ให้แล้วเรียบร้อยจ้ะ
อุลตราซาวด์ให้แล้วเรียบร้อยเนาะ
จ้ะ
พี่น้องเฮาขันเป็นจังสี่เบิ่งเด้ครับ250,000บาง2 ปีปี2 ปีคือหลังหันนะครับนี่ คัน140บวกจังสี่นะครับเดี๋ยวนี้นะครับผู้ใดมีทุนนะครับพ่อเจ็บพ่อ เอาไปไว้ยืนคอกนี่ จังสี่มันก็ซื้อหนึ่งได้สองเนาะพี่น้องเนาะเราในท้องเพิ่นก็เจ๊งเติบนะครับเป็นพอที่ว่า
จ้ะ
ผมก็อยากได้ลูกเพิ่นคือกันล่ะครับพี่น้องเฮาเจ้าไม้เขาใหญ่พี่น้องเฮา
จ้ะ
นี่นะครับ2 เดือนกว่าตัวเดือนเศร้าให้แล้ว
แม่นจ้ะ
ตำนี้มีบ่
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิรับประกันทองจ้ะ
ไอแม่เขานี่เป็นลูกเต่าเล่าทางใดนอนนี่เนาะมันคือจังยืนงามใช่ล่ะ
ตัวนี้เป็นลูกของเบิ่มพันล้านเด้อจ้ะนี่เป็นสายเบิ่มพันล้าน
เป็นลูกของเบิ่มพันล้านเนาะ
แม่นจ้ะ
ท้ายยังยกยังสูงอยู่ได้เฉียวครูบีมได้เฉียวให้ครูแล้ว
จ้ะ ได้แขวคู่หนึงจ้ะ
ครูหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้แล้วควายเขาจะได้เฉียวครูเดียวนึงพี่น้องครับกับพอดีควายก็สิอยู่ประมาณ2
จ้ะ
ปีครึ่งถึง3 ปีเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่พี่น้องเขายังใหญ่ไปได้อีกหลายนะครับเดี๋ยวผมทายให้พี่ให้น้องเบิ้งชัดๆนะครับเบิ้งหน้าตาคมดีเนาะ
จ้ะ
หัวโหนก ทางเขานี่เป็นวงเขาอุ้มบาทพี่น้องเฮา นี่นะครับขวัญสองทางมีหนึ่งดอกนะครับแม่นบ่
แม่นจ้ะ
มีหนึ่งดอกนี่พี่น้องเฮาพุ่นตาแต้มนะครับแก้มสองจำข้อกับสองอ่อง เผายังย่อนๆนะครับเบื้องเล็บเพิ่นพี่น้องเฮาเล็บใหญ่แข้งขาดีใส่ถุงเท้าหลังนะครับข้างหน้ามีล่างๆพี่น้องเฮาแต่ว่าการยืนผม มักควายตัวนี้คือเวลาเขายืนนะครับเขายืนงามพี่น้องเฮาขาหลังเขาเหยียดดี พูดนะ ขนหางอย่างหน่อยจังหน่อย แต่ว่าถ่ายดีถ่ายเปิดดี
เพิ่นนอนขอกตมจ้ะมันกินหางเพิ่น
โอ
ตมกินหาง
้แต่ว่าปกติแล้วมันยาวเขาดีบีมเนาะ
แม่นจ้ะมันยาวจ้ะ
พอมันจับสูงไหมไอ้เบิ้งไหม
จ้ะ
เพี่พี่น้องเฮาเพี่ มันจับพี่นะครับ
ตมกินหางเพิ่นมาล้างออกมันก็ออกน้ำขี้ตมใช่ไหมจ้ะ
นี่พี่น้องเฮา งาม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  ได้การเลยนะครับมีแม่ห้างเปิดสินคู่หนึ่งเลยพี่น้องเฮาถ่ายดีดีพี่น้องครับควายตัวนี้พูดนะ ได้การเลยสีดี โอ้ใครมันถือน้ำเลี้ยงดีๆไปไกลได้บีมเนาะ
แม่นจ้ะไปไกลได้กว่านี้อยู่จ้ะ
145น่าสิบ่อยู่บ่อยู่ดอกไอ้ว่าบ่อยู่บ่อยู่
จ้ะ
โอ้142พี่น้องเฮาเบิ่งดูพูดน่ะ ท้องอีก2 เดือนกว่านะครับกับเจ้าใหม่เขาใหญ่
จ้ะ แม่นจ้ะ
100,000 กับ 5,000
แม่นจ้ะราคานี่ก็ต่อรองได้อีกจ้ะ
ต่อรองได้อีก
แม่นจ้ะและที่สำคัญก็คือรวมส่งให้อีกพร้อมจ้ะ
ดาวอังคารไปบ่
ไปหมดจ้ะ <laughs> มาแต่สั่งโทรมาสั่ง
มันนายคนเสียจะไป <laughs> ไปยังไงวะ ทั่วประเทศไปได้เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่พี่น้องเฮา โอ้ยพี่น้องครับได้การขนาดได้พี่น้องใจใหญ่ขนาดได้พี่น้องเฮานี่ใจใหญ่ใหญ่ก็ตับนะครับนี่ วัยรุ่นดูไบนะครับ <laughs> ไปส่งหัวดาวอังคารพี่น้องเฮา <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอน โอ้รายละเอียดให้พี่น้องเบิ่งคักครับเนี่ย ตำนี้บ่มี
บ่มีตำหนิเลยจ้ะ
แน่นอนเฉียวคู่หนึง ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
จ้ะ
พี่น้องครับมาเบิ่งตัวที่สอง ผมไม่อยากทายโดนได้พี่น้องครับผมยันน้องเขาหน้าดำพี่น้องเขาเบิ่งหน้าสูแดดขนาดได้เนี่ยหน้าสูแดดขนาดได้เนี่ย ป๊าดควายตัวนี้ไหมต้องมาเง่าคักเง่าเนี่ยเถอะบีม ทั้งเง่าทั้งขาวบีม
ยาวใหญ่จ้ะตัวนี้ จ้ะ <laughs>
<laughs> มันเป็นราคาได้บีมนี่
ตัวนี้เปิดไว้ 97,000 บาทเท่านั้นเด้อจ้ะ
97,000 บาท
แม่นจ้ะ
สูงหลายปานใดเหรอ
ตัวนี้สูง140บวกลบจ้ะ
40บวกลบ
แม่นจ้ะ
ท้องไปครับ
ตัวนี้ผสมจ้ะ ผสมแล้ว
ผสมไผ ผสมผู้ใดเหรอ
พร้อมสิเข้า2รอบนี่ละจ้ะ
รอบกลัวเนาะ
แม่นจ้ะพญาเจ้าเขาดินจ้ะ
โอ้เขาดินเขาดินพญาเขาดินเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นี่นะครับป๊าด มันเป็นลูกเต่าเล่าทางใดเนาะนี่เนาะคุ้ยซะมันเน่าคักแนวเนี่ยแท้นี่
ตัวนี้เป็นสายของเพชรอุดรจ้ะตัวนี้
สายเพชรอุดรเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้เนื้อหนังดีเด้อพี่น้องเด้อหางกระเน่านะครับแข้งขากระดีพี่น้องเบิ่งเอาครับพุ่นนะ
เจ้าเนื้อเจ้าหนังเลยจ้ะนี่
ต้นโตดีนะครับเนื้อหนังหลาย โอ้ย เฉียวยักษ์คูเราบีมอายุหลายปานใด
ตัวนี้มีฟันแหลกคู่หนึ่งจ้ะ
ฟันคูแรก
แม่นจ้ะ
ฟันแรกคูหนึ่ง ไอ้ก็สับสนนำคือกัน ฟันแท้เนาะ
แม่นจ้ะฟันแท้คู่หนึ่ง
ฟันแท้หนึ่งคูหนึ่งคู
จ้ะ
เห็นหน้าไอ้เราตัวจะตื่นเต้นแหมตัวธรรมดาตัวธรรมดาคือคนปกตินี่ไหม <laughs> เข้าคางพี่น้องเข้าคางต้องเข้าคางของดินี่นะครับเห็นว่าเขาเฉียวเอียงได้เบิ้งเบิ้งเฉียวกัน
เบิ่งเพิ่มแค่เบิ่งนู้น
ปล่อยเขาเฉียวเอียงได้ตัวไม่ต้องจับ นั่นเฉียวที่เขาเวลาเขายำปากนะครับที่เห็นอยู่ว่ามันฟันหลอเนาะ
จ้ะ
ตัวฟันหลอปะ
บ่ได้จ้ะ
บ่ <laughs> ไม่แล้ว
เฮ็ดแล้วหมอเฮ็ดให้แล้ว
แต่จีล้ออยู่ดิ พี่น้องเขาเซลไปน้ำได้พี่น้องครับนี่เซลน้องเขาไปน้ำนะครับนี่ โอ้แต่ว่าควายนี่โพดแล้วโอ้ยเงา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 เท่าไรก็ค่าเพิ่นน่ะ
ตัวนี้เปิดไว้ 97,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
97,000 บาทนะครับ
แม่นจ้ะ
เป็นควายสาวฟันแท้หนึ่งคูขึ้นบ่ทันสุดนะครับ
จ้ะ
นี่พี่น้องเฮาสายเพชรอุดรเนาะ
จ้ะ
เพิ่นผสมเจ้าพญาเขาดินไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แม่นจ้ะ
พุ่นน่ะตามนี้ที่คนบ่มี
บ่มีตำหนิเลยจ้ะ
มาเบิ่งอัตลักษณ์เขาบัดนี้ นี่นะครับโอ้ยหัวแม่ คนเขาควายใหญ่เนาะ
จ้ะ
วงเขาอุ้มบาทพี่น้องเฮาหูจากฟอนล่ำจักน้อยนะครับตาปู นะครับแล้วก็มีขวัญสองทางคู่หนึ่งตาแต้มบักย่างใหญ่นะครับ พุ่นน่ะเบิ่งแก้มเพิ่นสองจำพุ่นน่ะโอ้ขาดขวัดไอ้กำไอ้หยังก่อนไอ้อ่องข้อเพิ่นไหมเกี่ยวเอาหมดเลยตัวนี้
จ้ะ
โอ้ได้การได้การได้การพุ่นน่ะ เบื้องหน้าเอิกเพิ่นนะครับพุ่นน่ะเบื้องเอิกมะพร้าวเพิ่นเว้นไหนเรียบเรียบดีหมดเนาะ
เล็บเล็บดีเบิดจ้ะบ่มีตำหนิเลยจ้ะ
ดีหมดเลยพี่น้องเฮา ตัวนี้ใส่ถุงเท้าขาวนะครับกำไลหลังมีด่างๆกำไลหน้าขาวพี่น้องเฮา ห้วยมีขวัญหาบแอกความตัวบีมเนาะ
แม่นบ่จ้ะ
ขวัญหาบแอกมีคูณขนาดมีว่าบีมหนองมงข้อนี่
มีจ้ะ
มีบ่
มีจ้ะเดี๋ยวนี้
มีขวัญหาบแอกคูหนึ่งหาบเงินหาบทองมีบ่
จ้ะ มีจ้ะนี่
มี
แม่นจ้ะ
คูหนึ่งเนาะ
จ้ะ
โอ้ได้การตัวนี้บีมมันย่างไปเราหันถ่ายควายมาไอ้เบิ่ง
จ้ะ ตัวนี้อนาคตก็สิไปได้สวยอยู่จ้ะนี่
140บวกลบบ่
แม่นจ้ะ140บวกลบจ้ะ
โอ้เที่ว่า ได้ลูก3ลูก4ไปมันก็สิเป็น140กว่า45 40หยังไปอยู่ดิเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยาวพี่น้องเฮาควายตัวนี้ยาวเนื้อหนังดีเจ้าเนื้อเจ้าหนังสายเพชรอุดรนะครับ
จ้ะ
เพิ่นผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
จ้ะ
ปุ่นนะ โอ้ได้ยาวได้ยาวได้ยาวแต่ละตัวนี่คือปวดแท้เหรอ
<laughs>
นี่พี่น้องเฮาเห็นว่าวัยรุ่นนี่
หูพร้อมจ้ะนี่ตัวนี้
เชื่องเนาะ
จ้ะ
เชื่องหูพร้อมเชื่องพร้อม ได้การเลย เงาหางเพิ่นเปเลยเปกเลยพี่น้องเฮาเบิ่งเอาพุ่นน่ะ โอ้ย ขนหางสวยเลย แข้งขาเรียบเรียบดีหมด
แม่นจ้ะ
ตำนี้บ่มี
บ่มีตำหนิจ้ะ
ท้องไปรุ่นเอา
แม่นจ้ะ
นี่ผ่านรอบสองจังตรวจพี่น้องเฮา เอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
จ้ะ
ส่งฟรีฮอดไสราคานี่
ส่งฟรีทั่วประเทศจ้ะเลยค่ะนี่
ทั่วประเทศคือเก่าเนาะ
แม่นจ้ะ
ไป เอาพี่น้องบาดนี้มาเบิ่งตัวที่3นะครับ
จ้ะ
พี่น้องเฮา ให้เบิ่งคักๆซะก่อนครับตัวนี้ มันสิอยากออกจากล้อคือผมเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ <laughs> นั่นเป็นตัวผู้พี่น้องเฮา
แม่นจ้ะตัวผู้จ้ะ
แน่นอนแน่นอนพี่น้องเฮาหลายมันได้บีมตัวนี้
ตัวนี้เปิดไป40,000กับ9,000จ้ะ
เอาคันว่าล้อคือไอ้คือเปิดถือแท้เป็นว่าเปิดบางแสนกว่านี่ <laughs> ล้อดิบีมนี่มันล้อดิ ว้าลูกเจ้าล้อไผบีมนี่
ตัวนี้เป็นลูกของ เทพมงคลจ้ะ
เทพมงคลเนาะ
แม่นจ้ะใบเกิดมีจ้ะ
อ๋อจักเดือนเหรอบีมนี่
ตัวนี้ได้22 เดือนจ้ะ
22 เดือนความสูงเด้ฮะ
ความสูงอยู่ที่131บวกลบจ้ะ
นี่พี่น้องครับเอาไปเป็นพอจับสัตว์ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
ไว้ถ้า คุ้มฝอคุ้มฝูงได้พี่น้องเฮาเป็นควายอ่างเนื้ออ่างหนังนะครับเป็นควายกระดูกใหญ่พี่น้องครับ
จ้ะ
อุ้ยยาวเป็นยาวพี่น้องเฮา เป็นหลานเบิ่มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อ ลูกของเทพมงคลนะครับของเซียนบินบอระบือพี่น้องครับ
จ้ะ
หัวกระบาลนี่โพดแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
เปิดจักบาทก่อนจักบาทก่อนนี่
หัวมา ตัวนี้เปิดไป49,000จ้ะ
โอ้ยเนาะตัวคือว่ารอคือไอ้สนะ ตัวคือให้ค่าไอ้ถือคักเนี่ยเจ้ <laughs> โอ้ยเนาะ49,000เฮาคุยได้บ่ราคานี่
แม่นจ้ะราคาก็คุยได้ทุกตัวจ้ะ
ได้ทุกตัว
แม่นจ้ะ
อันนี้ก็ส่งราคานี่ก็ส่งฟรีได้คือเก่าเนาะทั่วประเทศคือเก่าพี่น้องเฮาป๊าดพี่น้องครับ
แม่น แม่นจ้ะ
ไปส่งอยู่ภาคใต้เบิ่งเด้เนาะ ค่ารถ20,000กว่า <laughs> โอ้เขาข้อดีตัวนี้นะครับเขาข้อดีแข้งขาดีคุณพี่น้องครับ แข้งขาใหญ่ ท้ายยกๆนะครับลำยาวมาเบิ่งโค่นเขาเพิ่นพี่น้องครับ
จ้ะ
คุณน่ะโค่นเขาใหญ่พี่น้องเฮาเปิดดีหัวกับบานใหญ่ขวัญสองทางคู่หนึ่ง อัตลักษณ์เป็นชัดเจนดีเนาะ
จ้ะแข้งขาก็ง่ายจ้ะ
แข้งขาใหญ่ดี โอ้ได้การเลยพี่น้องเฮา หันถ่ายมาเบิ่ง
ไปเพิ่งเมืองไทย
หางบานนี่ท้ายหาง ควาย ไข่ดีเนาะ
แม่จ้ะ
นี่นะครับไข่เพิ่นเพียงดีเด้อพี่น้องเด้อถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับไข่เพียงดีหางดีเครื่องแข็งแปะก้อยพี่น้องเฮา
จ้ะ
นี่นะครับบรรทายเพิ่น ยังให้ถือว่าควายกำลังสิใหญ่เนาะ
แม่จ้ะ
มันก็คือควายบ่ทันได้เนื้อได้หนังปานใดพี่น้องเฮา ขนยังเหลืองๆสีออกเหลืองออกดอกเหล้า ยังรอพี่น้องครับตัวนี้49,000
แม่จ้ะราคาดีก็คุยได้จ้ะ
คุยได้คือเก่า
แม่จ้ะ
ส่งฟรีคือเก่า
จ้ะ
ฮอดไสก็ไปได้
<laughs>
ไปส่งเองบ่ย่ำไปส่งควาย
บัวจ้ะจ้างเพิ่นไปแล้วจ้ะ
อันถ้ามีพี่น้องเพิ่นอยากให้ไปนำนี่ไปบ่
ถ้าว่างก็ไปจ้ะถ้าว่าว่างก็ติดธุระก็บ่ได้ไป
<laughs> ทั่วกันเพิ่นทั่วมากกันบอกว่าน้องบีมไปส่งควายให้แน่ให้ไปเองสิน้องบีมบอกว่าน้องฆ่าควายอยู่จังซี่เด้อ
<laughs> จ้ะ
<laughs> ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮาตอนนี้บ่มีเนาะ
จ้ะบ่มีตำหนิจ้ะ
เอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอามาเบิ่งชุดสุดท้ายนะครับโคมสุดท้ายได้บีมเนาะ
แม่จ้ะตัวสุดท้ายที่เด็ดเลยจ้ะนี่
ที่เด็ดอีกแล้วพี่น้องเฮาเบิ่งเอานะครับลูกเหย้าอาดลาดพี่น้องเฮาแม่ก็เหย้าสีก็ดี
จ้ะ
งามก็งาม พูดน่ะ ให้เบิ่งคักๆซะก่อนพี่น้องเฮาหลายปานใดบีมนี่
ตัวนี้เปิดไว้79,000 บาทจ้ะ
แต่แม่ติลูกขายบ่
ลูกไก่พร้อมไปพร้อมกันเลยจ้ะนี่ <laughs>
แม่ลูกเนาะ
แม่นจ้ะ
ควบแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อนะครับในท้องมีไปครับ
จ้ะ ในท้องก็มีอีกแล้วจ้ะ
ห่วยจักเดือน
ในท้องพร้อมสิเข้า2 เดือนเลยจ้ะ
ตรวจไป
ตรวจแล้วจ้ะอัลตราซาวด์ให้แล้วเรียบร้อยจ้ะ
ตรวจแล้วเนาะอัลตราซาวด์เรียบร้อยใส่พอใด
ตอนนี้ใส่ไว้โศกมงคลจ้ะ
โชคมงคล
แม่นจ้ะ
เอา
เอกสารมีจ้ะ
โชคมงคลนี่โอ้เจ้าของไอ้หลายๆแกนแชมป์อยู่อุบลตัวนี้
แม่นจ้ะ
ควายอยู่อุบลนะครับของลื่นเรื่องฟาร์มนะครับของเซียนมอดนะครับ <laughs> แน่นอนขนาดได้นะครับโอ้พอเพิ่นได้หลายแกนแชมป์เด้ เดี๋ยวเบิ่งลูกค่ะก่อน ลูกเป็นลูกผู้ใดบีมนี่
เพิ่นว่าให้เบิ่งเอาลำโตลำคิงเพิ่นโลดจ้ะนั่นเพิ่นได้ว่า
โอ้เพิ่นคือเว้าตรงๆเลยคือมันเฮาบ่ฮู้จักพอเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮาบ่จักพอก็สิเป็นพอผสมอยู่กับบ้านเนาะ
จ้ะ
นี่พี่น้องเฮาบ้า ก็สิประมาณ4 เดือนได้ที่บีมน้อยเนาะ
แม่นจ้ะประมาณ 4 เดือนนะจ้ะลูกเพิ่น
4 เดือน 4เดือนพี่น้องเฮาเพราะว่าแต่ว่าหัวใหญ่ๆพี่น้องครับเบิ่งเอา หนังดีสีดีพร้อม เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งป๊าดลำยาวพี่น้องเฮาควายแม่นี่ขนาดพอบ้านๆเด้นี่พี่น้องเฮาเนี่ย เบิ่งเอาต้นโตนี่โพดแล้ว คักขนาด เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งหัวเขา มากินหญ้าดีจังแน่แต่ค่อยหน่อยไหม
กินยาดีคักขนาดจ้ะนี่
เดี๋ยวเห็นขวัญ แม่ห้างเปิดสินก็มีพี่น้องครับ ตกสวงตกสว่างก็มีหาบเงินหาบทองก็มี ที่สำคัญผมเห็นถัดมาล่านะครับอยู่ลูกเขา ป้าดควายหน่อยตัวนี้ไม่กินหญ้าดีเถอะบิม น้ำนมเพิ่นดีป่ะนี่
ดีจ้ะทรง น้ำนมดีโพด
พี่น้องครับเบื้องหลังแตกไปเลยพี่น้องเฮาเบื้องพุ่น พุ่นนะอันนี้ท่าย้อนแสงนะพี่น้องเฮานี่ โอ้ได้การได้การได้การ พูดนะแม่ อัตลักษณ์ชัดเจน นั่นพี่น้องเฮาถ่ายเพิ่นเงาหาง โอ้ควายแม่นี่ว่าธรรมดาเด้อทรงลูก ในท้องเป็นเจ้าโชคมงคล
โชคมงคลจ้ะ
ของเสียมอดนะครับลื่นเริงฟาร์ม มันสูงหลายปานใดก่อนนี่แม่นี่
แม่เพิ่นสูงที่132บวกลบจ้ะ
132บวกลบเนาะ
แม่นจ้ะ
ลูกตัวแรกที่นี่แม่นบ่
ลูกตัวแรกจ้ะตัวที่สองในท้องจ้ะ
ตัวที่สองในท้องเนาะ โอ้ เงาเงาพี่น้องเฮามีขวัญตกสวง แม่เพิ่นนะครับแล้วก็มีขวัญหาบเงินหาบทองอย่างสวยเลยพี่น้องเฮา เล็บดีพี่น้องครับหางนี่โพดแล้ว ฟ้าตัว ไปตัวคนหางอยู่ร้านใดหน่อยเนาะ ถึงก้อยนะพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับถึงก้อยเลยนะครับนี่ พูดนะแม่เนาะ อย่ามาไก่เด้อแมงวันนะ <laughs> มันฟาดเปะๆเลยนี่หางไงปานนี่ ปื๊ดโซพี่น้องเฮาซื้อสองได้สาม
แม่นจ้ะ
มาเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นนะครับบัดนี้เป็นวงเขาอุ้มบาทเนาะ
จ้ะ
แม่เพิ่นน่าสิเป็นควาย บ้านๆเฮานี่เนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
นี่นะครับตาแต้มแก้มสองจำข้อสองอ่องเติมมะพร้าวใหญ่ ถุงเท้าขาวนะครับกำไรหลังกำไรหนามีอย่างล่างหางดีถ่ายดีนะครับสีสวยตัวนี้นะครับ ออกดอกเหล้าหมดทุกตัวเลยพี่น้องครับควายเพิ่น คัด แน่นอนขนาดเลยพี่น้องเฮา
มาเลยมา
มันกระดำหมดทนแล้วบีม คนไหม <laughs> สิมาตากแดดเลี้ยงควายจังซี่ไหมโอ้ยเนาะ คักแต่พุ่นน่ะป้าตัว เท่าไรก็ค่า
79,000 บาทจ้ะ
79,000 บาทพี่น้องเฮาราคานี่
แม่นจ้ะซื้อสองได้สามจ้ะ
ราคา 79,000 บาทนี่คือซื้อ2ได้3พี่น้องเฮาตรวจอุณหภูมิให้แล้วเนาะแม่เพิ่นเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะตรวจอัลตราซาวด์ให้แล้วเรียบร้อยจ้ะ
เนี่ยแน่นอนขนาดพี่น้องเฮามาตรฐานเพิ่นราคานี่ก็ส่งฟรีพร้อม
แม่นจ้ะราคาก็ต่อรองได้พร้อมจ้ะ
ต่อรองได้พร้อม
จ้ะและที่สำคัญก็แถมเสื้อให้พร้อมจ้ะ
มีพิเศษคือเก่า
แม่นจ้ะแถมเสื้อแถมมากะลิงจ้ะ
มากระลิง นี่พี่น้องเฮา น้องบีมว่ายังน้อยสิแถมทองเลยพี่น้องเด้อ <laughs> นี่พี่น้องครับ มากระลิงให้ ตัวละหนึ่งชุด
แม่นจ้ะ
คือเสือกับชุดหนึ่ง
จ้ะ
แล้วก็มากระลิงแขนข้อไปกับชุดหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นี่พี่น้องเฮาเอาพี่น้องครับมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดให้โทรมาสอบถามนะครับพูดคุยต่อรองราคาครับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาเบอร์โทรอีกรอบนะน้องบีม
จ้ะเบอร์โทรก็082จ้ะ
082
679
679
1523จ้ะ
1523 เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
จ้ะ แม่นจ้ะ
add ไลน์มาเบอร์นี้ค่าสเทียพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเพิ่น อยากเบิ่ง เล็บควายหรือว่านมควายหรือว่าส่วนใดที่เพิ่นอยากเบิ่งเป็นพิเศษที่อ้ายทายบ่ละเอียดเนาะ
จ้ะ
แล้วก็เพิ่นบ่สะดวกโทรเบอร์
จ้ะ
ก็ให้ add ไลน์มาแล้วคุยกัน
แม่นจ้ะ
โอเคพี่น้องเฮามักตัวใดก็จังพูดคุยต่อรองราคากับเพิ่นนะครับสำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะ สวัสดีจ้า